เนี่ยค่ะเมื่อเราสักการะรอยพระพุทธบาทคู่เรียบร้อยนะคะ ก็มาแวะสักการะนะคะอาศรมปู่ฤาษีตาไฟนะคะ แล้วก็จะมีจุดชมวิวถ่ายภาพด้วยบริเวณจุดนี้นะคะ
น้ำหอมจะเข้า
เนี่ยค่ะก็ขึ้นนะคะที่อาศรมเลยนะคะ ด้านล่างก็จุดชมวิวนะคะ เยอะมาก นี่ค่ะ บริเวณด้านล่างก็เป็นวัด เขาชะโงกนะคะ ที่เราไปสักการะรอยพระพุทธฉายกัน นะคะ